วันนี้ก็มา follow up ครบ 1 เดือน จริงๆ ปัญหาเดิมก็คงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการนอน เพราะว่ามีอาการนอนกรนแล้วก็นอนหลับไม่สนิทมีอาการหยุดหายใจเป็นช่วงๆ เนื่องจากว่าผนังกั้นจมูกมันคดนะครับ ไปตรวจมาแล้ว หมอก็แนะนำว่าต้องผ่าตัดก็เลยคิดว่าไหนๆจะผ่าตัดแล้วก็เลือกเอาที่แบบผ่าตัดทางด้านแบบโอเพ่นจะได้ชัวร์ๆว่าเออมันปลอดภัยอะนะครับ คุณหมอก็บอกว่าสามารถทำให้ได้ก็คือผ่าตัดแล้วมันก็จะตรงจะหายใจได้ดีขึ้นการนอนก็น่าจะดีขึ้น เรื่องทรงจมูกก็คิดว่าน่าจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิม สุขภาพการนอนก็ดีขึ้น รู้สึกว่านอนหลับได้ดีขึ้น รูปหน้าก็อาจจะแบบดูธรรมชาติมากขึ้น ก็ประทับใจนะครับประทับใจว่าคุณหมอก็ใจดีแล้วก็มีอะไรก็เหมือนอยากจะช่วยเหลือถ้า10 คะแนนก็ให้ 10 คะแนน <laughs> มั่นใจที่ Pmed Clinic ในการทำจมูกแบบโอเพ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปจมูก แล้วก็เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพสำหรับเรื่องการนอนไม่ค่อยหลับการนอนกรนเนื่องจากผนังกั้นจมูกคดคุณหมอต้นมีความชำนาญแล้วมีความรู้ความสามารถด้านนี้โดยตรงแก้ไขปัญหาแล้วก็จบปัญหาด้วยดีอะครับอยากให้ลองเปิดใจมาใช้ที่ Pmed Clinic ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะครับ